เอาออก
ครับ ครับวันนี้นะครับช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ ออกมาถ่ายทำนะครับ การ มอบถุงยังชีพ ที่วัดบ้านแห่ใต้นะครับ ให้กับพี่น้องในเขตบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโพนทองนะครับ ตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ประดิษฐ์ หัวหน้าสำนักสงฆ์บ้าน โนนสูงนะครับ นี่หลายท่านนะครับ เอาเปิดนาเนี้ย <laughs> จริยา ครับ นี่หลายท่านนะครับ ให้เกียรติมาช่วยนะครับ มาซับน้ำตาพี่น้องนะครับ ได้ทราบว่าย้ายที่นะครับ ย้ายที่อยู่มาสามที่แล้วนะครับ นี่เขตบริการของรพต.บ้านโพนทองนะครับ นี่ ครับ ทุกท่านนะครับ นี่คือช่อง YouTube ของผอ.เผิ่งนะครับ ตอนเย็นนี้เปิดดูได้นะครับ คุณพ่อนะครับ นี่ เรามาซับน้ำตาให้กับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ ก็ทีมงานของพระอาจารย์นะครับ ประดิษฐ์ วัดบ้านโนนสูงนะครับ วัดป่าบ้านโนนสูงนะครับ นี่ได้ก็มา มอบถุงยังชีพนะครับ มามอบข้าวกล่องให้กับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ของตำบลแห่ใต้นะครับ เขตบริการของรพต.บ้านโพนทอง ตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามนี่คือผอ.แนทสุภาพรถามนตรีนะครับ นี่ก็ย้ายที่นะครับ3 รอบแล้วนะครับ นี่มามอบ ถุงยังชีพนะครับ ข้าวกล่องนะครับ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ นี่มาเป็นกำลังใจนะครับ คุณพ่อนะครับ นี่พระอาจารย์นะครับ วัดป่าบ้านโนนสูงนะครับ อาจารย์ประดิษฐ์นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ผู้ป่วยจิตเวช
นี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับ
ไอ้น้องกันละจ้ะนี่
ครับเอา
นั่นเป็นเอื้อย ได้ไหมนี่
กลับมาครับ
มาหมอบของนะคุณนี่
เป็นกำลังใจให้นะครับ คุณแม่นะครับ นี่ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ประดิษฐ์นะครับ ขอ กราบอนุโมทนาความดีของท่านนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้ท่านมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อันเป็นที่พึ่งทางใจให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนต่อไปนะครับ ท่าน พระอาจารย์นะครับ ครับไป ครับท่านพ่อสุภาพร นี่ยก2 นิ้วแสดงว่าสู้ๆ ครับ ย้ายที่3ที่นะครับ นี่ วัดบ้านแห่ใต้นะครับ นี่ ได้มาอาศัย เป็น ศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับ ของพี่น้องในเขตบริการ7หมู่บ้านนะครับบ้านโนนคัดเข้าบ้านป่าปอ บ้านโพนทองนะครับ ครับนี่ หลายบ้างละ อ๋อครับครับเอา
ไทยบุกร่วมไปยัง
ครับได้ครับ พระอาจารย์ครับ ขออนุญาตนะครับขอกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
เอาญาติโยมทั้งหลายเด้อมีกำลังใจสู้เด้อเดี๋ยวมันก็บกไปดอกน้ำมันนั่นมันบ่ได้อยู่น้ำเฮาโดนดอกแต่ว่าเฮาขาดน้ำบ่ได้เด้ น้ำมันเป็นสิ่งสำคัญกับร่างกายของเฮาอยู่ ขาดน้ำบ่ได้แต่ว่ามันก็ มีประโยชน์มันก็โทษมันก็เป็นจังซี่ล่ะ เฮา ปัดผ่าไปย่ำเสียบ่ไปยังดอกย่ำสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู้ต่อไป ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่น่ะต้องไปเกรงกลัวมันดอก เดี๋ยวมันบกไป เดี๋ยวนี้มันก็ไปทางไกลแล้วแตะก้อนนี่พูดตั้งแต่เริ่ม เขียนมาแต่บ้านเผือ บ้านประเดือดประปัดบ้านหัวสัน เดี๋ยวรอดไหลลงมาเรื่อย
ไอ้ไทยรูปมูวะไอ้เพิ่นมาจึงทางหลังพระอาจารย์วะ มาจ้ะ
ๆนะ
อาจารย์เนี่ยเดี๋ยวให้
ดอกก็เป็นยังดอก
มาจ้ะ ไอ้ไทยรูปมูอะไรตัวจะได้เห็นพี่น้องเขาได้ยินน้ำ
เขาเจ้ายืนร้อยอยู่บ้าน
ยืนเขาหันนั่งพี่ อาจารย์หันนั่งพี่
อาจารย์
เอา ได้
ใช้ผู้ใดบ่ได้ย่างออกมาดูผู้ใดบ่ได้ย่างออกมาเบิ่ง
เอาสู้ต่อไป วันนี้ได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือศูนย์ อุทกภัยตำบลแห่ใต้
คนบอกให้ออกมา
ชาวบ้านป่าปอบ้าน ป่าเป้าป่าปอป่าเป้า
คุยกอก
บ้านคุยกอก
คุยกอปลาปอ
ได้มา ที่บ้าน จริงๆก็อยากลงเรือไปแล้วมันจะได้
บ่ลองไปเนี่ย
อยากลงไป
บ้านนี่พอว่าเพิ่นไปอย่าเป็นแห่หลุม
โอ้ยบ่เอาดอก
มีบ่เงี้ยวันนี้มีบ่
ไปบ้านก็ปล่อยอย่าแห่หลุมมาจะจุ้ม
ท่าน
ที่บ่จะไม่ กันมาจะ
เขาบริจาคแต่แต่ผู้นี้สภาพคนจะเอามาบริจาค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับทีมงานท่านพระอาจารย์นะครับ ไปไหนไปด้วยกันนะครับเราทำความดีนะครับ พวกเรา
ย่าอยู่บ้านไหน
ครับผมครับ
บ้านป้าปัว
ป้าปัว
ใบ
ป้าปัวดูนี่ป้าปัว
นะใบสามโบราณ
นี่เด็กพ่อไอ้ไหมเด็กๆลูกสาวเราจากพระอาจารย์ พระอาจารย์ไหมมาใช่แม่ลูกคนนี้ไปอาจารย์ลูกคนนี้ไป
เออ
จากแสนโบราณพระอาจารย์ไปถามหา
เออ
เจ้าเป็นลูกไม่ใช่ใบเด้
แม่ค่ะ
เจ้าสุวางไหน
คือว่าสมัยค่ะ
น้องลูกไก่เด้
ค่ะเปิดมา
เออ
ไก่ยังอยู่บ่เสมอตายไป
บ่ลูก
เออ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มายังอยู่ค่ะ
ว่าท่านตายเด้
ได้ไปอยู่เห็นลูกไส้น้ำท่วมแล้วไปญี่ปุ่นเลย
เนี่ย เอาเปรียบมองลงเนาะ
ค่ะแล้วมีหมองอยู่ น้องก็มีหมองอยู่
เออคำว่าท่านตายก็บอกแล้วแต่ว่าข่อยอยู่หอดอยู่
ค่ะ
แม่งขามาอยู่
ค่ะ
แตะกอนเนี่ยเราเป็นพี่น้องข่อยละ
วันที่สามที่สาม
เราเรียนอยู่กันเรา แตะกอนกับพี่น้องกันเดี๋ยวนี้เราเป็นพี่น้องกัน อยู่ทำไมหน่อยนี่ไอ้เนี่ย
อยู่น้ำไอ้ใหญ่ค่ะ ไอ้กลางไปอยู่น้ำไอ้ไอ้กลางก็เท่าไหร่
ข่อยไปเห็นเล่าตั้งแต่ ออกลูกคนแรก ตั้งแต่หันผมก็ท่านได้ไปเยี่ยมเสียอยู่บ้าน ข่อย เป็นตะกอนเนี่ยเพิ่นก็ หัวเพิ่นน่ะเป็นพี่น้องกันนี่ล่ะ
อ้าวพ่อเน็ต มาทางนี้ครับเชิญครับพ่อนะ
ฮะ ทางบ้าน พี่น้องเก่า
ครับขอบคุณพระอาจารย์หน่อยครับ
ค่ะในนามของชุมชน
จ้างอยู่บ่
ทองปีกอกแล้วก็
พี่น้องกันก็ถามมาอยู่ดอกวันนี้เพิ่นเป็นพี่น้องพยาบาลอีกสักถามเปียคนครับ
มีจิตศรัทธานะคะมา ซับน้ำตาให้กับชาวพี่น้องปีกอกปีคอ
เอา
โลกเขา แล้วก็ปากคอนะคะ
ก็จะถามหาคนเขาก็ถามหาหมู่น้อยมันสิว่าจะต้องถามหารุ่นพยาบาล
ครับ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  นี่คือผอ
ขอให้พรให้พระอาจารย์ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาวพี่น้องตลอดไปค่ะ
ครับครับ ครับนี่คือผอสุภาพรถามนตรีนะครับผอรบต บ้านโพนทองครับนี่
นั่นอสม
เราจะบันทึกความทรงจำไว้นะครับ เพราะว่ามันจะลืมนะครับ วันนี้เราได้ทำความดีนะครับ ขอให้พวกเราได้พบ แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ในวันสำคัญนะครับ ของ วันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์นะครับนี่ หน้าตาสดใสนะครับ
ซอยกันไป
นี่ครับอาจารย์นะครับ
พวกนี้หามเมื่อย
มาซอย
นี่ครับ
พี่ซอยน้อง
ครับครับ ครับครับ ครับ
คนแล้ว เอาอยู่บ้านไป
แล้วที่14ค่ะ
ฮะ
ครับ
นี่เราพี่น้องจะได้ตุ้มโฮมกันย่ำสี่ละ
เห็นกัน
เห็นความ
ความทุกข์ยาก
ความทุกข์ยากของกัน
ครับ
ลักษณะเขาจะได้ซอยเรือกัน
อืม
ว่ามันท่วมมานี่มาได้บ้านป้าปอผมเนาะ
ครับ
บ้านป้าปอคุยกอ
ครับย้ายสามหมองแล้วครับอาจารย์
เข้า
ย้ายสามที่แล้วครับ
ตอนที่แรกมาอยู่โรงเรียนนั่นบ้านแฮใต้จะอยู่ได้2 มือน้ำก็ได้อีกอ่ะก็ได้ไปโรงเรียนกวสจากกวสก็มาวัดพระมงคลแฮใต้จ้ะ
รถเขาไปก็ได้ถึงบ้านป้าปอเลย
บ่ได้จ้ะต้องนั่งเรือ เดียว
บ้านหมอเป็นไปเยี่ยมยังมาที่เฮีย
พระอาจารย์ไปเบิ่งบ่คันจะบ้านน้ำท่วม
ไปเรามองท่วมอะไร
ไปสิว่าไปดิ
ไก่
อาจารย์ก็ไปบ้านปลาเดือดปลาปัดเนาะแถวหนองบัวเรียนพระอาจารย์แล้วก็ไปดูอยู่ดอก
ครับครับ
เพิ่นบ่ไปอายแถวบ้านหนองบัวเรียน
กำลังกำลังคือกัน
คือไว้บอกว่าบ้านป้าปอเนี่ยฝนตกไปซื้อมันก็ท่วม
เพียงแอวเพียงหัวใจแต่ว่าอยู่ในบ้าน ฉันว่าก็ไม่ไปเห็นหรอกจาน
เพราะว่าแตะก้อนเนี่ย หมู่เดียวกันเนี่ยมันก็ไปเป็นพ่ออยู่บ้านป้าปอ แล้วโดนเลย ที่
ที่สีภาษา พิธีกร
ว่ามันอยู่นี่แหละ
เขต
คนบ้านเดียวกันเหรอ ฮะ เนี่ยผมเจ้าเกิดจากนี่ก็ไป ได้เป็นตัวอย่างเหรอได้เรียน
อืม
เอาคุณต่อไปพัก
ครับผมครับครับครับ
อยู่นี่ค่ะ
เป็นกำลังใจนะครับ นี่
ก็อยู่ซื้อได้แน่แล้วจ้ะอาจารย์มิง
ครับครับ
คนนุ่มกับบางเทีก็ไปหาปูหาปลาที่บ้านนั่นก็มีจ้ะพ่อได้มา
อืม
กิน
ครับก็ขอปิดคลิปไว้นะครับเพียงแค่นี้นะครับ กราบอนุโมทนาพระอาจารย์ประดิษฐ์นะครับวัด ป่าบ้านโนนสูงนะครับ
ว่าสิมาแจกของน้ำท่วมก็เจ้าเลิกเขาบอกให้